ปากท้องพาชิมวันนี้นะคะเนยพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านครัวคุณเมี่ยงค่ะ ที่นี่เขามีเมนูข้าวซอยสูตรเด็ด แล้วก็มีเมนูอาหารเหนือพื้นถิ่นอีกมากมายเลยนะคะ ส่วนจะมีเมนูอะไรให้เราได้ชิมกันบ้างนั้น เดี๋ยวเข้ามาดูในร้านกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเนยก็อยู่กับพี่เมี่ยงเจ้าของร้านแล้วค่ะพี่เมี่ยงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เมี่ยงขาข้าวซอยสูตรเด็ดของพี่เมี่ยงนี่เด็ดยังไงคะ
ของเราจะเป็นน้ำแกงเข้มข้นซึ่งสูตรมาจากที่เสมิงอำเภอจังหวัดเชียงใหม่เลยเป็นข้าวซอยลอยฟ้าข้าวซอยทะเลชื่อหลงเล
ค่ะ
เป็นเหนือฟิวชั่นทั้งหมดเกือบจะทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วเมนูอาหารพื้นถิ่นที่ว่า มีอะไรที่แบบว่าหนูไม่เคยได้ยินบ้างไหมคะ
ของ ก็จะมีข้าวบ่ายกุ้งหวาน
เมนูแปลกๆ
แล้วก็ข้าวกั้นจิ้น
อ่า
ทุกอย่างเป็นอาหารที่ชาวบ้านทานกันท้องถิ่น
ค่ะ
สำหรับข้าวซอยลอยฟ้าก็คือการทำให้เส้นข้าวซอยมันลอยขึ้นมาจากน้ำนั่นเองค่ะ โดยทางร้านจะราดน้ำมันร้อนๆลงบนเส้นบะหมี่แบนให้มันสุกเป็นแนวตั้ง แล้วก็เสิร์ฟพร้อมเครื่องไปทั้งแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเมนูอาหารเหนือพื้นที่อื่นๆที่พี่เมี่ยงจัดมาให้เราจะมีอะไรบ้าง รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมค่ะและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของเมนูที่ร้านของพี่เมี่ยงนะคะจริงๆมีร้อยกว่าเมนู
ค่ะเกินค่ะทานกันเป็นอาทิตย์ไม่หมดแน่นอน
เกินด้วย โอเคหนูจะมาเริ่มกันที่เมนูนี้ข้าวซอยลอยฟ้าโอ้โห
ลอยฟ้าหลงเลค่ะ
หลงเลด้วยนะคะนี่เขาลอยมาอย่างนี้เลยค่ะตะเกียบลอยได้ อันนี้หนูกินได้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยค่ะ
ตอนนี้คือกลิ่นกลิ่นของข้าวซอยมีความหอมมากค่ะ อืม เส้นกรอบมากน้ำข้าวซอยกำลังดีนะคะหนูว่าไม่มันเกินไปแล้วก็มีรสชาติเผ็ดหน่อยๆค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่อีกหนึ่งเมนูอันนี้เรียกว่าอะไรนะคะ
ข้าวบ่ายกุ้งหวานค่ะอาหารที่เราจะพกไปทานระหว่างทางอะไรประมาณนั้นค่ะ
อืมเก็บไว้ทานได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือห่อด้วยใบตองนะคะ
ใช่ค่ะ ใบตองค่ะแล้วก็จะมีไส้ด้วยเครื่องน้ำพริกแล้วก็เป็นกุ้งกับผักกาดดองซึ่งทางเหนือนี่จะใช้เป็นหมูหรือว่าเนื้อ
หอมมากๆหอมกลิ่นเครื่องเทศผมขอชิมข้าวนะคะ อืมมีครบรสเลยนะคะมีเค็มมีเปรี้ยวมีเผ็ด
เป็นพริกแกงซึ่งเราปรุงเองเพื่อออกเมนูนี้โดยเฉพาะ
อืมเรามีผักอยู่ด้านในด้วยนะคะโอเคหนูไปต่อกันที่
แอบหมูแอบปลาค่ะ
ค่ะ ต่างกันยังไงบ้างคะแอบหมูแอบปลา
อ๋ออันนี้จะใช้ส่วนผสมเหมือนกันเพียงแต่มีวัตถุดิบคือเป็นหมูอันนี้จะเป็นปลาปลาช่อนหรือปลากระพงแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ แอบมันเหมือนห่อหมกไหมคะ
เหมือนห่อหมกแต่ไม่มีกะทิค่ะ
หอมมากหอมเครื่องแกง อืม
เหมือนห่อหมกลักษณะคล้ายๆ
เหมือนห่อหมกแต่รสชาติจัดจ้านมีใบมะกรูดเข้ามาด้วยกลิ่นหอมมากค่ะ
มี ทุกอย่างก็เป็นสมุนไพรหมดแล้ว
ผ่านไปเพียงสามเมนู งั้นเราไปลุยกันต่อกับออเดิร์ฟสองใจเครื่องแน่นๆ เสิร์ฟพร้อมน้ำพริกหนุ่มและน้ำพริกอ่อง แกงขนุนพื้นบ้านที่นิยมทานกันในช่วงปีใหม่ เจ้าผักกาดและข้าวการจีนค่ะ ซึ่งนอกจากอาหารพื้นถิ่นของทางร้านก็ยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกทานอีกด้วย ทั้งผัดไทยโกโบริ เมี่ยงกุ้งย่าง ซี่โครงเสาวรส รวมถึงเครื่องดื่มและของหวานอีกด้วยค่ะ
ร้านพี่เมี่ยงเปิดปิดวันไหนบ้างคะ
หยุดวันจันทร์แล้วก็เปิด สิบโมงถึงสามทุ่มทุกวัน
ค่ะ
เว้นวันจันทร์วันเดียว
ก็คือหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะคะสำหรับคนที่อยากดูรายละเอียดช่องทางการติดต่อค่ะพี่เมี่ยง
ค่ะ เรามีเพจ Facebook ค่ะ
ค่ะ
ชื่อครัวคุณเมี่ยงเราจะอัปเดตตลอดเวลา
ค่ะ
ทุกวันค่ะ
ค่ะครัวคุณเมี่ยงนะคะและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากกินอาหารเหนือแต่แต่นะเจ้า
ใช่ค่ะ
แวะมาได้นะคะเขายกเชียงใหม่ไว้ที่สามพรานวันนี้ต้องขอบคุณพี่เมี่ยงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนครั้งหน้านะคะ ป่าทองพาชิมเนยจะพาคุณผู้ชมไปชิมเมนูเด็ดๆที่ไหนนั้นติดตามชมกันด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง